สวัสดีนี่คือเราเองปาร์ตี้นักพากย์ฟีลกู้ดใช่ตอนนี้ตี้มาทำศัลยกรรมโครงหน้าที่ประเทศเกาหลีครับเป็นการผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเลยสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องทำหน้าอ่ะงั้นเดี๋ยวพาย้อนไปดูหน้าเก่ากันนะครับขอย้อนไปอีกนิดนึงย้อนไปอีกนิดมีพีคกว่านี้อีกครับโอ้พระเจ้าบ้าจริงนี่นายจริงๆเหรอปาร์ตี้นี่คือใบหน้า original ของตี้เลยครับตี้ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดธรรมดาคนหนึ่งที่มีบุคลิกร่าเริงเป็นคนตลกมั่นใจในความสามารถของตัวเองแต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่โฟกัสกับความสามารถของตี้เขาดันไปโฟกัสกับใบหน้าแล้วก็บูลลี่ตี้ทุกวันเปรียบเทียบหน้าตี้กับผีบ้างกับคอมพิวเตอร์ iPad ถังปี๊บหรืออะไรก็ตามที่เป็นมุมๆเหลี่ยมๆซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงบูลลี่เราเราไปทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้แต่มารู้ตัวอีกทีคือตี้สูญเสียความมั่นใจไปเลยมันเลยทำให้ตี้มีความฝันครับโอ้ถ้าตี้หน้าเหมือนโอปป้าเกาหลีจะเป็นยังไงเนี่ยและในที่สุดความฝันตี้ก็เป็นจริงเพราะผู้หญิงคนนี้ครับพี่เขาชื่อจิ๊บมาจากเอเจนซี่ที่ชื่อว่า mississobeauty ที่คุยกับพี่จิ๊บถึงสองปีเพื่อเก็บข้อมูลและให้เรามั่นใจและในที่สุดพี่จิ๊บก็พาตี้บินไปที่เกาหลีเพื่อไปทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลบาโนบากิครับ พี่จิ๊บดูแลดีมากหาตั๋วเครื่องบินให้และหาที่พักให้เราอยู่สิบวันที่พักของเราอยู่ย่านกังนัมครับแล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลมากๆเลยซึ่งวันแรกที่เราไปถึงเกาหลีก็ต้องไปที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คสุขภาพครับไม่ใช่ว่าใครบินมาแล้วจะทำได้เลยนะครับต้องมีการตรวจสุขภาพก่อนว่าร่างกายของเราพร้อมผ่าตัดหรือไม่อุปกรณ์เครื่องมือรวมถึงการดูแลของโรงพยาบาลบาโนบากิก็คุณภาพและน่าเชื่อถือสุดๆเลยครับประทับใจตั้งแต่วันแรกเลยและตอนนี้ตี้ต้องเริ่มอดอาหารและน้ำรวมแปดชั่วโมงเพราะในวันรุ่งขึ้นตี้ต้องเข้าผ่าตัดแล้วครับตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตเลยครับและเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ต้องขอพรจากคุณแม่ก่อนครับคุณแม่อาสามาดูแลตี้ที่เกาหลีและอีกคนหนึ่งที่ดูแลดีมากคือน้องเกมครับมาจากเอเจนซี่เดียวกับพี่จิ๊บน้องเกมทั้งหล่อและน่ารักและช่วยถ่ายทำทุกขั้นตอนเลยครับโดยเฉพาะขั้นตอนนี้ที่เป็นตำนานมากๆตี้เป็นคนแรกที่ทำท่อในห้องน้ำโรงพยาบาลแตกครับบ้าจริงพี่ชายนายทำอะไรเนี่ย
มันทุ่มจริง
สร้างตำนานที่แท้จริง
ๆทำนานด้วย
ขายขำได้แป๊บนึงก็กลับมาตื่นเต้นอีกครั้งครับเพราะตี้ต้องเข้าพบคุณหมอโอชางฮยอนศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโครงหน้าที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี คุณหมอโอจะทำโครงหน้า สาม จุดให้ตี้ครับคือโหนกกรามคางและที่พิเศษมากๆคือคุณหมอจะใช้เทคนิคเฉพาะที่ทำได้แค่คุณหมอโอเท่านั้นคือการนำกระดูกที่ตัดออกมาเสริมตรงร่องแก้มเพื่อไม่ให้เราหน้าแก่ครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงตื่นเต้นจังบ้าจริง
ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ดีนะครับ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นครับ บ๊ายบายโชคดีครับ
ความฝันของตี้กำลังจะเป็นจริงนะครับ
มาแล้วครับพี่ตี้
ใครที่อยากทำโครงหน้านะครับให้รู้ไว้เลยว่าหลังจากการผ่าตัดเราต้องอดทนสุดๆตี้สลบไปเกือบหกชั่วโมงและต้องอดทนไม่ให้ตัวเองหลับอีกสามชั่วโมงช่วงเวลานั้นกำลังใจจากคนข้างๆจึงเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆครับ
ออมม่าดูแลพี่ปาร์ตี้เป็นอย่างดี
ตอนนั้นคุณแม่พี่จิ๊บและน้องเกมทำทุกทางเพื่อไม่ให้ตี้หลับ
มันร่อนนะฮะ
และมันได้ผลจริงๆครับกำลังใจรอยยิ้มเสียงหัวเราะทำให้ตี้ผ่านคืนนั้นมาได้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับและต้องขอบคุณบุคลากรทุกคนจากโรงพยาบาลบาโนบากินะครับดูแลดีจริงๆโดยเฉพาะคุณหมอโอครับนอกจากจะดูแลเราอย่างใกล้ชิดแล้วคุณหมอยังใจดีและให้คำแนะนำดีมากๆคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกคุณหมอโอโรงพยาบาลบาโนบากิครับ แต่คนที่ตี้อยากขอบคุณเป็นระดับที่หนึ่งเลยก็คือคุณแม่ของตี้เองครับตอนแรกตี้ไม่อยากให้คุณแม่มาเลยเพราะว่ากลัวเขาเหนื่อยแล้วก็ลำบากแต่สุดท้ายเขาก็ขอมาครับเพราะอยากดูแลตี้จริงๆและจะบอกว่าการที่มีคนดูแลอยู่ข้างๆมันดีมากๆตี้รู้สึกว่าความทรมานหรืออาการที่หนักหน่วงในช่วงแรกๆอ่ะมันหายเร็วมากเพราะว่าคุณแม่จริงๆแล้วก็รู้สึกอุ่นใจครับที่มีพี่จิ๊บกับน้องเกมเพราะ สี่ถึงห้า วันแรกที่ทานอาหารแบบปกติไม่ได้เลยพี่จิ๊บกับน้องเกมก็เลยเตรียมทั้งหมดนี้ไว้ให้ตี้ครับและเขาก็พาตี้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าเครื่องอบออกซิเจนแล้วก็ฉายแสงเพื่อลดความช้ำบวมครับเป็นบริการพิเศษจากทางบาโนบากิและนอกจากพี่จิ๊บกับน้องเกมจะดูแลตี้แล้วยังดูแลคุณแม่ของตี้ดีอีกด้วยเป็นเอเจนซี่ที่น่ารักสุดๆเลยครับและนี่คือเรื่องราวในการทำศัลยกรรมของตี้ใน อี พี หนึ่งครับแต่ยังมีอีกหลาย อี พี ให้ทุกคนได้ลุ้นและคอยติดตามกันครับส่วนใน อี พี สอง มาพบกับเรื่องราวสุดช็อกของตี้เมื่อทางโรงพยาบาลแจ้งว่าตี้น่าจะเป็นคนไทยคนแรกที่มีกระดูกกรามหนากว่าคนปกติถึงสองเท่าและเตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าตี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ครบหนึ่งเดือนเต็มและเปิดได้เห็นใบหน้าอัปเดตล่าสุดจะเป็นยังไงติดตามชมได้ทางช่องนักพากย์ฟีลกู้ดห้ามพลาดเด็ดขาดครับ